อาการซึมเศร้าที่เป็นมาจากโรคซึมเศร้า ถามกันว่ามีสิทธิ์รักษาหายไหม มันเป็นกันได้นานแค่ไหน ตอบง่ายๆอย่างนี้ครับว่าธรรมชาติของโรคซึมเศร้านั้นเนี่ยเวลาเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นและเป็นอยู่ได้นานครับ แล้วมีโอกาสที่จะหายได้เป็นช่วงๆ มีโอกาสที่จะฟื้นคืนกลับมาใหม่ครับตามสภาพแวดล้อมและสภาพจิตใจที่ผันแปรไป ถามว่าหายได้ไหม จะหายได้ต่อเมื่อว่ามีการปรับเปลี่ยนการรักษาที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการทำงานหรือทำหน้าที่ของตัวสมองโดยตรงครับ การใช้หยูกใช้ยา มีแต่การทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับของสารสื่อประสาทครับ ที่เข้าไปช่วยทำให้อาการต่างๆเนี่ยดีขึ้น ไประงับความคิดความอ่านให้เข้าที่เข้าทาง นั่นคือเรื่องยาครับ แต่การรักษาที่เราเรียกว่า neuromodulation ด้วยการกระตุ้นที่ศีรษะหลากหลายวิธี เช่นกระตุ้นด้วยกระแสไฟฟ้าตรง กระแสไฟฟ้าสลับ กระตุ้นด้วยแสง พวกจำนวนแสงอินฟราเรดนะครับ หรือกระตุ้นด้วย ที เอ็ม เอส ครับ คลื่นแม่เหล็กที่เข้าไปกระตุ้นสมองผ่านกะโหลกศีรษะโดยตรงต่างๆเหล่านี้สามารถที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเซลล์ประสาทสมอง เกิดการเปลี่ยนแปลงการทำงานหน้าที่ของเซลล์สมองโดยตรง ถึงจะเรียกว่าเป็นการรักษาที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างถาวรครับ ถ้าใครยังไม่เคยรักษาด้วยวิธีการที่แตกต่างไปจากการใช้ยา หรือทำพฤติกรรมบำบัดทั่วไปแล้วนั้นเนี่ยควรริเริ่มมองหาวิธีการรักษาแบบใหม่ ที่ไปจัดการโดยตรงกับเซลล์สมองแบบนี้นะครับ